สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้มาดูรถเหรอครับ
สวัสดีครับ ครับผมต้องการรถใช้งานหนึ่งคันครับแต่ผมเพิ่งผ่านโปรมาหกเดือน
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวผ่านโปรแล้วใช่ไหมโอเคครับได้ครับ
ครับผม
อ่าแล้วลูกค้าลูกค้ามีประวัติผ่อนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
แต่ก็จะดูรถฟรีดาวน์อย่างนี้ด้วยใช่ไหมโอ
ใช่ครับอยากได้รถฟรีดาวน์ครับ
โอเคเลยถือว่าลูกค้ามาถูกเต็นท์แล้วก็คือตอนนี้ตั้งแต่เดือนนี้ไปเลยเนี่ยตุนของตุนกระตังเราก็คือลูกค้าอายุงานน้อยแต่ก็คือผ่านโปรแล้วไม่มีประวัติรับเงินสดยังไงก็คือออกรถฟรีดาวน์ได้เลยเดี๋ยวไปสำหรับลูกค้าที่อยากจะออกรถฟรีดาวน์ก็คือผมแนะนำเป็นคันนี้เลย Ford Fiesta นะครับเป็นทรงห้าประตูปีสองพันสิบสามคันนี้ ไม่มีประวัติผ่อนหรือว่ารับเงินสดคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยเดี๋ยวไปดูตัวรถกันครับ สำหรับภายในก็จะเป็น เบาะหนังหมดแล้ว นี่รถมือเดียวเลยครับสวยมากๆเลขไมล์ก็น้อยในไมล์แท้เลย แปดหมื่น กว่ากิโลครับ Ford Fiesta นี่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ เติมน้ำมันก็เป็นเชื้อเพลิงก็คือเป็นพวกอ่าเก้าหนึ่ง เก้าห้า เติมได้หมดเลยเบาะหนังด้วย ดูข้างหลังกันบ้างนี่มีช่องเก็บสัมภาระนี่ก็วาง วางของได้หมดเลยครับ รถสวยมากรอยน็อตรอยอะไรเหมือนเดิมเลย ครับสำหรับ Ford Fiesta นี้ครับราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทก็ค่างวดก็ส่งเบาๆเลยส่งอยู่ที่ สี่พันสองร้อย กว่าบาท ก็คือตัวนี้ตุนกระตังเนี่ยก็คือเปิดโอกาสให้สำหรับลูกค้าที่รับเงินสดอายุงานน้อยแต่ผ่านโปรแล้วก็หรือว่าไม่มีเครดิตประวัติใสๆเนี่ยก็คือเข้ามาที่ตุนกระตังได้เลยก็ตุนกระตังเราก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่สาขานะครับ พิษณุโลกพิจิตรกรุงเทพก็คือสะดวกที่ไหนเข้าไปได้เลยก็ รับรองว่าออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
I don't really want no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know that it's